อิมานิ ปังสุกูระจิวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และเพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ติปินังติยปิมังสัพพะ เกตติยปิมังสัพพะ เก อ่ายกยกมายกแรกยกลงเลยโย อะไรยกอะไรยกแตะแตะแตะ ยกขึ้นมาทีเดียวพอ สาธุ ยกมา พอพอพอ อ่าวันนี้คณะ ผู้มาแล้วก็ ผู้ใจบุญจากสิงห์บุรี ผู้ สูงวัยและไม่สูงวัย มาทำบุญ เดินสายบุญและสายบุญมาทำบุญในวันนี้ รวมนี้ก็อุทิศให้แก่เหล่าเทพพรหมเทวดา แม่ย่านางรถสองคันนำพาลงมา ตลอดถึงเทพเทวดาทั้งหลายคือญาติพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานมิตรสหายผู้เกิดผู้เอาคนเราก็มีผู้ผู้มีกะและโดยเฉพาะ อ่า เจ้า เมืองเมืองบางระจันใช่ไหมสิงห์บุรีใช่ไหม อ่าเพราะพวกนี้อ่ะ เขามาขอส่วนบุญเยอะสมัยก่อนเขาจะทำให้เขา หมู่บ้านบางระจันก็ท่านมารับส่วนบุญ เมื่อท่านรับแล้วอนุโมทนาบุญแล้ว ก็ขอให้มีให้พวกบุคคลทั้งหลายที่มาในวันนี้จงประสบความสำเร็จในการงานการเงิน ความเจ็บไข้ได้ ป่วยที่เป็นอยู่ก็หายเป็นปกติ อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนมีอายุยืนยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี ให้มีโชคมีลาภวันที่สิบหกคือวันที่อีกสองวันนี้ใช่ไหม อ่า อ่าวันอ่าสองวันนี้ใช่ไหม เพราะว่าวันนั้นที่เนี่ย เขาเรียกว่า มีคนเขามาขายที่นี่แหละวันที่หนึ่งเกือบเข้า มันเข้าเป็นอะไรมันหกหกเก้านะแปดสองสี่มันออกแปดสี่สามใช่ไหม ใครได้ได้ไปก็ไม่รู้เอาก็ขอกดน้ำเด้อ ขอให้ร่ำรวยสมความปรารถนาเอา ยะถาวริวหาปุระปริปุเรติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนาอุปกปปติ อิชิตังปจิตังตุมหกิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนรโสยถะมณิโชติรโสยถาสปีติโยวิวัชตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววัตตระยสุขีทิกายุโกภวะภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังพลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติขอความโชคดีความแข็งแรงความร่ำรวยจงเกิดแก่คณะ <coughs> สายบุญจากสิงห์บุรีนี้ด้วยเถิดอ้าว นี่เดี๋ยวก็ไปกราบพระอริยสงฆ์ ไปอภะพระอริยสงฆ์ มีหุ่นขี้ผึ้งหุ่นขี้ผึ้งเหมือนจริง มีทั้งหมดสิบสี่รูป แล้วก็ อาขาดีขึ้นไปบนหอระฆังได้นะผู้หญิงก็ขึ้นได้ดูวิว ดูวิว พอพอลูกศิษย์เราก็มีที่สิงห์บุรีอ่ะ ตอนนี้ตายไปแล้วเป็นตำรวจ ท่านเป็นคนจีนอะไร ที่ไหน เออ มาใกล้ๆนี่ หกอัพนะเนี่ยหกอัพหัวเนี่ย นะ นี่ก็อายุนี่เพิ่งยี่สิบแปดขึ้น ยี่สิบแปด นี่อายุน้อย ยี่สิบแปดฟังราคาสี่สิบ เดี๋ยวก่อนมายังหนูมานี่ เออ นี่น้ำอบ หอม หอมดูดิ หอมดูดิ จะเป็นหอมนี่นะแค่นี้ อ้าว สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง